ครับ
แล้วก็อันนี้ใช่ไหมครับอาจารย์ สิ่งที่ทุกคนอยากจะได้
ครับอยู่ดีกินดี
<laughs> อยู่ดีกินดีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมกล้วยชยากรจากฝ่ายการตลาด ยู ดี Trucks ประเทศไทยและรายการ Truckers Talk กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ผมอยากจะพาคุณผู้ชมนะครับ มาดูผลิตภัณฑ์ของเราที่มีจำหน่ายอยู่ในประเทศไทยในปัจจุบันนะครับ จาก ยู ดี ทรัคส์ ประเทศไทย นั่นก็คือนี่เลยครับ ยู ดี Quester Escort นั่นเองนะครับ
ไปได้ไกลกว่า ไปได้ไกลกว่า อยู่ดีมีดีที่แกล่งพลังรถก็แรงแถมประหยัดน่าดู ไปที่ไหนเรา
ซึ่งคันที่จะเอามารีวิวให้คุณผู้ชมดูกันแบบว่าพอหอมปากหอมคอวันนี้นะครับ ก็จะเป็นรหัสรุ่นนี้เลยครับ จี ดับเบิลยู อี สามเก้าศูนย์ นะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาดูกันว่าตัว ยู ดี Quester Escort นะครับ คันที่เราจะมารีวิวในวันนี้เนี่ยมีความพิเศษอะไรกันบ้างนะครับ แต่วันนี้ผมขอเชิญผู้เชี่ยวชาญด้านการขับขี่รถบรรทุกจาก ยู ดี ทรัคส์ ประเทศไทยมาร่วมให้ข้อมูลกับเรากันดีกว่านะครับ ผมก็เชิญอาจารย์ราเมศด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ราเมศครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ วันนี้ผมเอาเจ้าตัวนี้มา ยู ดี Quester Escort
ครับ
อยากให้อาจารย์เล่าสเปคของเครื่องยนต์สักนิดนึงครับอาจารย์ระบบส่งกำลังนะครับว่าคันนี้นะครับมีเครื่องยนต์ขนาดกี่ลิตรแรงม้าแรงบิดเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับอาจารย์
ครับผมก็เครื่องยนต์รุ่นนี้ครับก็เป็นเครื่องยนต์ขนาดสามร้อยเก้าสิบแรงม้า
ครับ ครับ ครับ
นะครับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นิวตัน
ครับ
นะครับที่รอบเครื่องยนต์ตั้งแต่ หนึ่งพัน จนถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ครับ
ขนาดเครื่องยนต์นี่กี่ลิตรอะครับอาจารย์คันนี้
อ่าประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ซีซีครับที่เรียกใช่ครับหมื่น
หมื่นหนึ่งพันซีซี ก็คือ สิบเอ็ด ลิตรนั่นเอง
ใช่ครับ
สิบเอ็ด ลิตร สามร้อยเก้าสิบ แรงม้า
ครับผม
แล้วก็แรงบิดสูงสุด หนึ่งพันแปดร้อยนิวตันเมตรที่รอบเครื่องยนต์
นิวตันเมตรใช่ครับ
หนึ่งพัน
จนถึง หนึ่งพันสี่ร้อย
ถึงหนึ่งพันสี่ร้อย รอบต่อนาที
ใช่ครับผม
นั่นก็เท่ากับว่าเครื่องยนต์ดีเซลในรถคันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ที่ให้แรงบิดแบบช่วงกว้าง หรือว่าเป็นแบบ flat torque นั่นเอง
ใช่ครับผม
ใช่ไหมครับอาจารย์โอเคพูดถึงตัวสเปคเครื่องยนต์กันแล้ว
ถูกต้องครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันข้างหน้านิดนึงดีกว่าเนาะอาจารย์นะครับ
ครับผม ได้
ก็ ต้องบอกว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของรถบรรทุก ยู ดี เลยนะครับ ก็คือตัวกระจังหน้าเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
กระจังหน้าเป็นแบบ hexagonal front grille
ครับ อ่า
กี่เหลี่ยมนะ หนึ่งสอง
ครับ
สาม สี่ หกเหลี่ยม
<laughs> โอเค
กระจังหน้าหกเหลี่ยมแล้วก็อันนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ
สิ่งที่ทุกคนอยากจะได้
ครับอยู่ดีกินดี
<laughs> ยู ดี กินดีนะครับ โลโก้ ยู ดี นะครับ คือเด่นมากๆ ต้องบอกว่าเป็นที่ชื่นชอบของ
ครับผม ครับ
พี่ๆนักขับรถบรรทุก
ใช่ครับผม
หลายๆคนใช่ไหมครับอาจารย์โอเค
ใช่ครับ
อาจารย์ครับ อุปกรณ์ภายนอกอะครับ มันยังมีอะไรที่มีความโดดเด่นแตกต่างจากรถรุ่นอื่นไหมฮะอาจารย์ เท่าที่ผมทราบเหมือนจะมีถังน้ำมันอลูมิเนียมป่ะฮะ
ใช่ครับ อุปกรณ์ส่วนควบที่ที่รุ่นเกียร์ เอสคอท ตัวนี้
ครับ
ติดตั้งเพิ่มเติมหรือติดตั้งปรับปรุงรุ่นมาใหม่
ครับ
นะครับ ก็มีถังน้ำมันที่เป็นแบบอลูมิเนียมนะครับในในรุ่นเป็นรูปทรงของเชฟตัวดี
ครับ ครับ อ่า
นะที่ติดตั้งอยู่มาตรงนี้นะครับ
ครับ
เพราะนั้นก็จะทำให้น้ำหนักเบาขึ้นนะครับตัวรถน้ำหนักเบาขึ้นด้วย
อ๋อ ก่อนหน้าเป็นแบบเหล็กใช่ไหมฮะอาจารย์
ครับเป็นทรงกลมนะครับแล้วก็เป็นแบบเหล็ก
อ๋อเป็นทรงกลม อ๋อ ถ้าเกิดว่าพอเป็นอลูมิเนียมปุ๊บ
นะครับ
น้ำหนักเบา แล้วก็ถังก็ไม่เป็นสนิมด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ไม่เป็นสนิมจะช่วยให้ให้คุณภาพของน้ำมันเชื้อเพลิงของเราเนี่ยยังคงเดิมอยู่
ครับ ครับ แล้วก็ยังมีระบบอีกอันหนึ่งก็คือหัวเก๋งใช่ไหมฮะอาจารย์
ใช่ครับเป็นระบบ ยกหัวเก๋งแบบไฟฟ้า
ยกหัวเก๋งแบบไฟฟ้า
ใช่ครับ
ก่อนหน้ายังไม่ใช่ไฟฟ้าใช่ไหมฮะอาจารย์รถรุ่นก่อน
ก่อนหน้าเราใช้เป็นแบบแมนนวลก็คือใช้โยกเอานะครับรุ่นใหม่ใช้ได้ทั้งสองระบบ
อ๋อใช้โยกเอา อ๋อเหรอครับ
ทั้งโยกและก็ไฟฟ้าร่วมกันด้วย
แล้วแต่ว่าอยากจะใช้ระบบไหนก็ได้เลยอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผมแล้วก็ เบาะลมเป็นมาตรฐานอยู่แล้วก็คือเป็นเป็นฝั่งผู้ขับขี่
ครับ อ่า
นะครับเป็นเบาะลม
โอเค อย่างนี้ใช่ไหมครับ
นะครับเป็นเบาะลม
เป็นเบาะลม
ใช่ครับเป็นเบาะลมนะครับปรับระดับตามน้ำหนักของผู้ขับขี่
โอเค ครับ ครับ
นะครับสำหรับตัวนี้
อุปกรณ์ภายในดูท่าทางจะมีความน่าสนใจ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราลองไปดูข้างในกันดีไหมครับอาจารย์ว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับ
ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน
โอเคได้ครับ อาจารย์เชิญขึ้นเลยครับ เดี๋ยวผมไปขึ้นฝั่งนู้นเนาะโอเค
ครับผม ขอบคุณครับ
ครับ คุณผู้ชมตอนนี้นะครับ เราก็มาอยู่กันที่ภายในของรถบรรทุก ยู ดี Quester Escort แล้วนะครับ อาจารย์ อยากให้อาจารย์อธิบายตัวอุปกรณ์ข้างในสักนิดนึงอะครับ อาจารย์ว่ามันเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ที่ผมเห็นแตกต่างเลย นี่เลย
ครับ ก็จะเป็นตัวชุดควบคุม เกียร์ เอสคอท นะครับสำหรับตัวนี้
ครับผม ครับ
นะครับในลักษณะ ทั่วไปของมันนะครับที่เราเห็นก็จะเป็นก้านควบคุมที่ตรงนี้เนาะ
ครับ
นะครับตำแหน่งเกียร์จะมีอยู่ทั้งหมดสี่ตำแหน่ง
ครับ
นะครับโดยโดยการที่ เส้นสีขาวๆตัวนี้เป็นแบ่งตำแหน่งของแต่ละเกียร์
ครับผม ฮะ
นะนอกจากนั้นก็ยังโชว์อยู่ที่หน้าจอด้วยสำหรับตำแหน่งเกียร์
อ่า
บนหน้าจออยู่อีกหนึ่งที่นะครับเพราะนั้นระบบของเกียร์
ครับ
เอสคอท ตัวนี้นะครับก็จะมีปุ่มที่เราเรียกว่าโหมดการขับขี่อยู่สองโหมด
ครับ ครับ
ที่ทำงานร่วมกับตำแหน่งเกียร์ D Drive นะครับก็คือโหมด
ครับ
Economy นะครับ
ครับ
แล้วก็โหมด Performance ก็คือ Power ตัวนี้
ครับผม
นะครับตรงนี้เนาะเวลาเราใช้นะครับด้านข้างก็จะมีปุ่มบวกลบ
อ่า โอเค ครับ
นะครับที่อยู่ตรงนี้นะสำหรับเอาไว้ใช้สำหรับเพิ่มเกียร์ลดเกียร์
ครับ ครับ
นะครับในตำแหน่งทุกในทุกๆตำแหน่งของ บนเกียร์ตัวนี้
ครับผม
นะครับ
ฮะ
คันล็อกเกียร์ตัวนี้ก็จะมีประโยชน์นะครับในกรณีที่เราเลื่อนเกียร์เลื่อนตำแหน่งเกียร์จากเกียร์เดินหน้านะครับ
ครับ
จะไปเกียร์ว่าง
ครับ
นะมันจะทำให้ ตำแหน่งเกียร์คันเกียร์เนี่ยไม่ไม่ไม่พลาดไปที่เกียร์ถอยหลัง
อ๋อ
อ่าอันนี้ก็คือจะเป็นประโยชน์ของมันนะครับหรือว่า
ครับ
ไปเกียร์เดินหน้าก็แล้วแต่
ครับ
นะครับตัวตรงนี้นะครับอันนี้คือลักษณะทั่วไปของเกียร์
อืม
Escort ตัวนี้
ครับ
นะครับก็จะเป็นเกียร์เดินหน้าทั้งหมด สิบสอง speed ด้วยกัน
อืม
เกียร์ถอยหลังทั้งหมดสอง speed
ครับ
นะครับแล้วก็มีเกียร์ว่างสองห้องเกียร์
ครับ ครับ
นะสำหรับเกียร์ว่างสองห้องเกียร์เนี่ยข้อดีของมันก็คือเวลาเราเอาไปต่อพ่วงกับ พี ที โอ หรือเกียร์ฝาก
ครับ
เราสามารถปรับระดับความเร็วของเกียร์ฝากได้
อ๋อ
นี่คือที่แตกต่างจากรถทั่วไป
ได้ประโยชน์สองเด้งเลยแหละว่าง่าย
ใช่ครับผมทั้งปั่นช้าปั่นเร็วโดยที่เราไม่ต้องเร่งเครื่อง
ๆครับ
เราสามารถใช้เกียร์ห้องเกียร์ฝากสองห้องตรงนี้ได้ได้เช่นเดียวกัน
ครับผมอ๋อโอเคแล้วก็ผมเห็นมี
นะครับ
รถหน้าปัดเนาะอันนี้รถใหม่จริงๆเลยนะครับที่เรามา
ครับผมครับรถใหม่จริง
<laughs> อันนี้ก็วิทยุแผงควบคุมเครื่องปรับอากาศนะครับอาจารย์แล้วก็ปุ่มนี้เป็นปุ่มอะไรครับอาจารย์
ครับ ครับ ตรงนี้จะเป็นปุ่มที่เราเรียกว่า พี ที โอ Power Take Off ใช่ครับ
อ๋อ เกียร์ฝากที่อาจารย์ว่าเมื่อสักครู่
ใช่ครับก็คือเกียร์ฝากนะครับเวลาเราใช้งานนะครับเกียร์ฝากของเราก็จะมีอยู่อ่าทั้งหมด
โอเค ครับ
ยู ดี ของเราจะมีอยู่สองรุ่นด้วยกันคือเกียร์ฝากที่เป็นเกียร์ฝากเครื่องกับเกียร์ฝากเกียร์
ครับ อ่า
นะครับก็จะต่างกันที่เลขหนึ่งกับเลขสองตรงนี้
ครับผม
นะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ดี แอล ที่เราเรียกกันนะครับ Diff Lock Differential Inter Diff Lock Differential เนาะเพราะฉะนั้นเวลาใช้งานของมันข้อดีของมันที่แตกต่างจากรถญี่ปุ่นทั่วไปก็คือ
ครับ โอเค ครับ ครับ
เวลาเราใช้เราสามารถกดโดยที่เราไม่ต้องจอดรถได้
ครับ
เปิดรอได้เลยครับรถวิ่งอยู่ปุ๊บเราสามารถเปิดรอได้เลย
อ๋อ ครับ
นะครับหรือปิดก็เช่นเดียวกันไม่ต้องจอดรถครับนี่คือความสะดวกสบายสำหรับ
ครับ อืม
ยู ดี Truck
ครับ
นะครับเทคโนโลยี
อันนี้เป็นปุ่มยกหัวหัวเก่งป่ะฮะอ๋อ
ใช่ครับ ตอนที่เราจะยกก่อนที่เราจะใช้รีโมทด้านหน้ายกหัวเก๋งใช่ไหมครับเราก็เตรียมพร้อมข้างในเราก็เปิดสวิตช์ตัวนี้ให้ไฟติด
ครับ อ๋อต้องเปิดตรงนี้ก่อนโอเค
ใช่ครับแล้วเราถึงจะไปใช้รีโมทด้านหน้าเพื่อจะยกหัวเก๋งโดยสารได้
ครับ อ๋อโอเค
นะครับเวลาเราใช้งาน
ครับผม
นะครับเลิกใช้งานแล้วเราก็ปิดกัน นะครับ
ครับแล้วก็นอกนั้นก็เป็นอุปกรณ์ใช้งานทั่วๆไปเนาะหน้าปัด
standard เหมือนเดิมกับ
หน้าปัดก็มีการอ่านค่ามีหน้าจอบอกอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงทั่วๆไป
ครับ ใช่ครับ ครับผม
ก็การไฟเลี้ยวก็อยู่ด้านซ้ายเนาะแล้วก็การปัดน้ำฝนอยู่ข้างขวาพร้อมกับคันควบคุมระบบ
ครับผม
ยู ดี อี อี บี ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับอยู่ที่ก้าน ปัดน้ำฝนตัวนี้ด้วยฝั่งแถบซ้ายก็จะมีก้านควบคุมที่เรียกระบบ
ครับ
Cruise Control
อ๋อมี Cruise Control ด้วย
ใช่ Cruise Control ด้วยรักษา
อืม
ระบบรักษาความเร็วคงที่อยู่ที่ตรงนี้
ครับผม
นะครับก็มีความควบคุมอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นอุปกรณ์พื้นฐานก็จะไม่ไม่ได้แตกต่างจากรถ
ฮะ ครับ
ยู ดี ตัว หนึ่งจุดศูนย์
อือหือ
นะครับที่ตรงนี้คือที่ที่ที่แปลกใหม่ขึ้นมานะครับก็คือเรื่องของระบบเกียร์
อืมครับ ครับ
นะครับกับระบบยกหัวไฟฟ้าที่อยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ อืม
มาดมันไปอย่างมาดแมน ร่ำรวยด้วยสองมือสองแขนประกาศก้องทั่วแคว้น ว่าฉันเป็นแฟนอยู่ดี
อาจารย์ครับ ก็เมื่อสักครู่เราพาคุณผู้ชมไปดูทั้งภายนอกภายในของรถ ยู ดี Quester Escort คันนี้แล้ว ผมอยากทราบว่าประเภทของสินค้าที่เหมาะกับตัว ยู ดี Quester Escort คันนี้ครับ มันเหมาะที่จะไปใช้ในการขนส่งสินค้าประเภทไหนบ้างครับอาจารย์
ครับ จริงๆแล้วก็ต้องบอกอย่างนี้ครับ ยู ดี Quester Escort เนี่ยเราออกแบบมาให้รองรับกับ
ครับ อือหือ
กับการใช้งานในทุกๆประเภท
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นงาน on road หรือ off road ก็ตาม
ครับ อื
งาน on road ที่เราเห็นกันทั่วไปตอนนี้ก็ได้แก่พวกขนส่งสินค้าพื้นเรียบ
ม ครับ
นะครับ งานตู้คอนเทนเนอร์นะครับ
ครับอ่า โอเค
ในบนบน on road นะครับส่วน
ครับ
off road ที่เราจะเห็นการใช้งานก็คือพวกรถ semi dump
ครับ
บรรทุกหินทราย
อ่าครับ
นะครับเป็นต้น
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นรถพวกนี้สามารถใช้งานรองรับงานประเภทนี้ได้
และที่สำคัญก็คือว่าเราไม่ได้มีแค่แทรกเตอร์อย่างเดียว
ครับ
เรายังมีตัว rigid ด้วยที่เป็นแบบแชสซีเปล่า ซึ่ง
ใช่ครับ
คุณลูกค้าสามารถเลือกแล้วก็จะไปสามารถต่อข้างหลังได้ว่าจะเป็นกระบะหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ได้ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับ ใช่ครับผม ใช่ครับ
โอเคครับ วันนี้นะครับพามาดู Product ตัว ยู ดี Quester Escort กันนี้กันแบบสั้นๆ สักนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวยังไงถ้าหากว่ามีเนื้อหาอะไรน่าสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามานำเสนอคุณผู้ชมอีกนะครับในวันนี้ผมต้องขอบคุณอาจารย์และเมธมากเลยนะคร
ครั
บ ขอับคุณมากครับ
บสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก็ถ้าหากว่าคุณผู้ชมนะครับชอบรายการของเราก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กันเช่นเคยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมและอาจารย์ละเมธต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ประกาศก้องทั่วแคว้นว่าฉันเป็นแฟนอยู่ดี